สวัสดีครับหนุ่มบูรพาฟาร์ม วันนี้จะพามาดูแปลงมะเขือเทศซอลาริโน่ ทานผลสดรสชาติผลไม้จากประเทศเนเธอร์แลนด์ อายุก็ประมาณอยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก นี่แหละ วันนะนับจากลงปลูก นี่ครับดูช่อดอกเห็นไหม ช่อดอกอย่างเงี้ย ที่ต้องการคือมันจะเป็นมือเสือคือมือเสือคือมันมีหลายนิ้ว นะเนี่ยเห็นไหม จะใหญ่นะจะใหญ่ช่อเดียวแต่มันมันมีหลายมันมีหลายเส้นนะเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูลดต้นพ่นใบ ด้วยน้ำหมักปลาทะเล เห็นไหมดกมาก ไม่ใช่ดกเฉพาะดอกนะผลก็ดกช่อยาวเฟ้ยเลยเห็นไหม นู่นน่ะ แล้วเต็มต้นเลยเนี่ยมันก็เริ่มติดติดไล่ไล่ติดขึ้นมาติดขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ ช่อยาวตั้งแต่พวงแรกเลยนะ ก็ประมาณ เกือบประมาณสักเกือบเกือบสามสิบเซน มีช่อติดช่อแรกช่อสอง มันจะมีทุกข้อใบเลยเห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมขึ้นใบนี่ นี่เห็นไหม นี่ ทุกข้อใบเลยเห็นไหม เราไปข้อนี้ นี่ครับ อิทธิฤทธิ์ของน้ำหมักปลาทะเลหนุ่มบูรพาฟาร์ม เห็นไหมครับ ผลสมบูรณ์ นี่ฮะ นี่ นู่นยาวเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราให้น้ำทะเล อัตราส่วนก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามห้า นะครับ อี ซี นะครับเนี่ยดู ดอกเขาใหญ่เห็นไหมครับ ปัญหาตอนนี้นะ คือต้นเขาสมบูรณ์มากเกินไปทำให้ ใบเขาใหญ่ และมันเบียดกัน เห็นไหมครับ เนี่ย ปัญหา <laughs> ใบนี่ยาวประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ ช่อใบดูยาวมาก เห็นไหม ยาวมากแล้วใบเขาใหญ่ดูดิเห็นไหม เนี่ยบลักกากเลย เนี่ย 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 ห้อยเกือบถึงดินน่ะ นี่ ครับ นี่แหละนี่นี่นี่ อันนี้ช่อดอกที่ต้องการแบบนี้ ไม่อยากได้เป็นเส้นเดียว แต่อยากได้หลายเส้นแบบนี้ครับ สามเส้นสี่เส้นแล้วมันจะยาวตอนนี้ก็อัดน้ำหมักปลานะครับ นี่เห็นไหม ช่อดอกเขาใหญ่แล้วสมบูรณ์ ดูดูเกสรเขาใหญ่มากเห็นไหมครับ เนี่ย ยาวเฟื้อยเลยล่ะ นะครับตอนนี้เพิ่งตัดแต่งเสร็จ เนี่ยดู แล้วดูก้านดอกนี่ เห็นไหม โคตรใหญ่ นี่นะครับ อิทธิฤทธิ์น้ำหมักปลาทะเลหนุ่มบูรพาฟาร์ม ถ้าสนใจน้ำหมักปลาทะเลก็ทักทายกันเข้ามาได้ ครับทักทายกันเข้ามาได้ อ่ะ อันนี้ต้องออกหน่อยนะ มือเดียว อันนี้ตัดเลยครับ จริงๆดอกมันเห็นชัดแล้วเราก็เอาไว้ได้ ให้เหลือแค่นี้พอ เดี๋ยวเขาจะขยายของเขาเอง เห็นไหมครับเนี่ย นี่ นี่ดูโอ้โห ทั้งต้นเลยยันยอดอ่ะคือเขาจะมีเห็นไหมสังเกตดูนะ แขนงเขาจะมีทุกข้อใบเนี่ยดอก นะ ข้อใบ ดอก ข้อใบดอก เห็นไหม เขาจะมีทุกข้อใบเลย เห็นไหมเนี่ยอย่างใหญ่ เนี่ยเริ่มติดผล นะครับติดผลแล้วถือว่าไวนะครับเพราะปกติต้องหกสิบวันน่ะ อันนี้แค่สี่สิบกว่าวัน นะครับ นี่ เห็นไหมครับช่อดอก ภาพรวมๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยนี่ช่อเดียวนะเห็นไหมครับ ช่อเดียว ไล่ติดขึ้นมาเรื่อยเนี่ยดูความ ความสมบูรณ์ โอ้น้ำฉีดแล้วน้ำฉีดได้ปรับนะ มันมันออกมาข้างนอก อืม นี่ นะ ช่อดอกนี่ออกทั้งต้นเลยนะ ทั้งต้นเลย ทุกต้นด้วย นี่นะครับ มาแถวนี้มั่ง อันนี้ภายล่างข้างล่างมันโล่งเลยเห็นไหม โล่งเลยเตียน นะครับ แขนงเนี่ยออก ออกทุกวันดูดูช่อดอกเขานี่ สามสี่เส้นสี่เส้นนะครับเนี่ย เป็นกิโลอ่ะ เห็นไหมครับ พ่นด้วยน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยืดช่อของเขาเองด้วย นะเนี่ยมันจะทำให้ช่อเนี่ยแตก แตกหลายเส้นเห็นไหม ยาวเฟื้อยอ่ะ ยาวเฟื้อย นี่ครับช่อแรก ช่อสองไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ใบต้องตัดแต่งออกบ่อยๆนะครับ อันนี้อันนี้เป็น ผมใช้หัวแบบนี้นะมันกระจายได้ดี นี่ครับ บางส่วนมันก็ ออกมาข้างนอก นะ ชัดมั่งไม่ชัดมั่ง ถ่ายมือเดียว นี่ครับแน่นมาก แล้วใบสังเกตดูไม่มีโรคเลยเห็นไหม นี่ เขียวหนา หนามากหนามากเขียวมาก นะครับ สังเคราะห์แสงได้ได้เยอะแบบนี้ โอ้ช่อดอกสุดยอด นะฮะอันนี้ละ คือปลายทางของน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยต้นทางมาจากน้ำหมักปลาทะเลสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์มแล้วดูช่อดอกเห็นไหม เบ้อเร่อเลย นะครับสนใจน้ำหมักปลาทะเลสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์มก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับลิตรละสองร้อยบาทมีขนาดบรรจุหนึ่งลิตรห้าลิตรยี่สิบลิตรไม่มีเก็บปลายทางนะครับย้ำไม่มีเก็บปลายทางนะครับก็ทักทาย inbox เข้ามาได้นะครับทักใน inbox เพจเลยครับเพจ Facebook เห็นไหมครับช่อใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่เฉพาะช่อนะลูกก็ใหญ่ด้วย อืม เดี๋ยวแขวนหน่อย เช้า พอน้ำหมักปลาเสร็จ แขวน พันต้น มันมันมันแน่นเกินไปแล้ว เดี๋ยวต้องตัดออกอีก อืมอย่างนี้นะครับ เนี่ยดู สมบูรณ์โอ้โหดูนี่เห็นไหมครับ ช่อดอก เต็มไปหมดเลย นะครับเนี่ย เห็นไหม ติดมาไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่เลยยันเนี่ยปลายยอดยังเป็นดอกอยู่เลย เห็นไหมครับ มันแน่น นะฮะเพราะว่าต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่กว่านิ้วโป้งแล้วนะตอนนี้ นะสี่สิบกว่าวันเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยดู ไม่มีโรค ไม่ไม่มีไวรัส แมลงมีไหมมีแต่ต้นเขาสมบูรณ์เขาจะมีความต้านทานในตัวของเขาเองได้ ตัด เอาออก นะครับ ก็ ตอนนี้คิวจองยาวมาก นะครับคิวจองยาวมาก ถ้า จะ กิน มะเขือเทศโอ้โหดูช่อนี้ มะเขือเทศสวนหนุ่มบูรพาฟาร์มนี้ต้องจองนานหน่อยนะฮะ ต้องทำใจครับ ตอนนี้ท้ายแถวมองไม่เห็นแล้ว นี่ เห็นไหมครับสมบูรณ์แล้วเราปลูกแบบอินทรีย์อย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อเสียของมันคือต้องมาขยันถอนหญ้า เนี่ยถอนหญ้าพวกนี้ออก นะครับ เนี่ย ที่เห็นเป็นเนี่ยเป็นขี้แพะนะครับ เรื่องวัสดุปลูกบอกไปแล้วนะครับบอกไปหลายคลิป นะ วันนี้ไม่บอกแล้ว นะครับอยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆนะอยากจะให้ดูความสมบูรณ์ของต้น ของช่อดอก ของผลผลิตเห็นไหมครับ นี่ สมบูรณ์มากนะครับถ้าสนใจน้ำหมักปลาทะเลก็ทักมาสอบถาม inbox เพจ Facebook หนุ่มบูรพาฟาร์มได้ นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ลาไปก่อนหนุ่มบูรพาฟาร์มโชคดีสวัสดีร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ